ของเฮฮาหน้ากองกันแล้วนะคะ ได้ข่าวมาว่าวันนี้พัตโตะมาพร้อมกับหนุ่มๆอีกเป็นสิบเลยค่ะ แต่ว่าเขาไม่ได้มาประชันความหล่อกันนะคะ จะมาประชันกันเรื่องของหมัดหมัดมวยมวยๆค่ะ กับเบื้องหลังรายการน้องใหม่ของช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี ของเรากับรายการ The Champ เป็นยังไงตามพัตโตะไปเลยค่ะ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับสู่เวทีมวยราชดำเนิน กับการชิงชัยบนผืนสังเวียนผ้าใบ ชัยชนะจะตกเป็นของฝ่ายแดงหรือฝ่ายน้ำเงินติดตามได้ในรายการ The Champ แต่ก่อนที่เราจะไปพบกับนักมวย พบกับโฆษกของเราก่อนพี่ภูมิ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
คุณผู้ชมสวัสดีครับผม
มาดได้เลยครับผม
ได้ได้ได้ก็จริงแล้วเป็นโฆษกมวยมาหลายรายการแล้ว
นี่คือเรียลิตี้มวย
ถูกต้อง
รายการแรกในเมืองไทย
มันมากชอบมากเลย
พี่ภูมิครับ คนที่น่าสนใจมากสี่คนมีใครบ้าง
โอ้เรียกว่าเป็นตำนานของวงการมวยหมดเลย
จริงเหรอ อ่าสักสักสี่อ่ะสี่คนเลย
เอา พี่สามารถพยัคฆ์อรุณนี่ก็ถือว่าเป็นตำนานที่ยิ่งใหญ่สุดของมวยไทยแล้ว
จริงๆฮะ
เขาทรายกาแล็กซี่ก็ถือว่าเป็นแชมป์มวยสากลที่ยิ่งใหญ่สุดของประเทศไทย สมรักคำสิงห์ก็ถือว่าเป็นตำนานเหรียญทองเหรียญแรกของประเทศไทย
โอ้พี่รัก นะประวัติศาสตร์เลย
แล้วก็มีพี่เป็ดเจริญทองซึ่งถือว่าเป็นสุดยอดนักมวยไทยเหมือนกัน
เรียกว่าจตุรเทพ
ถูกต้อง
สวัสดีครับพี่บาสครับ โอ้โห น้องๆหลายคนบอกอยากเป็นลูกศิษย์พี่บาสมากเลย
ค่ายผมเนี่ยคัดหน้าตาก่อน
เดี๋ยวเขาจับฉลากครับพี่
ฝีมือว่าทีหลังก็หน้าตาดีมาอยู่ค่ายผมมาจับเปาะเนี่ยโอ้โหนะ
ครูสมรักสอนแม่ไม้อะไรบ้างเนี่ย
ก็ค่ายผมก็เน้นที่ศิลปะมวยไทยนะฮะ
ครับผม
ก็สังเกตจาก นักมวยค่ายผมเนี่ยจะจะมีโชว์ศอกกลับบ้างเข่าลอยบ้างเข่าลอยสองชั้นบ้างก็ก็จะเป็นในรูปแบบของศิลปะ
ครูเป็ดแล้วก็ครูเขาทรายครับพี่ต้องมาสอนเด็กที่ต่อยมวยไม่เป็นเลยนะ
ถ้าจากไม่เป็นนี่แหละครับมันปวดหัวดีครับ <laughs> มัน
ครูครูเป็ดเจอแบบหนักๆสุดยังไงครับ
คือจริงๆแล้วก็มันก็ปวดหัวเหมือนกันแหละแต่ว่ามันอยู่ที่ใจเราเราเรารักทางนี้แล้วก็อยากให้น้องๆมันได้ดี อยากอยากให้น้องเป็นมวย ครับผม
แต่ละคนเนี่ยออกมาดีมากเลยนะครับเพราะว่าพื้นฐานจากไม่มีเนี่ยมันก็ค่อยเป็นค่อยๆไปใช่ไหมคุณเป็ดก็ทุกวันนี้เดี๋ยวนี้ก็เป็นมวยกันแทบทุกคนนะครับ
เป็นมวยจริงๆเลยอ่ะ
สิเป็นมวยเลยเป็นมวยเลยเตะต่อยเป็นออกหมัดเป็นเข่าเป็นอะไรไม่เป็นหมดครับ
ครูมาศครับ
ครับผมว่า
ลูกศิษย์ครูเป็นไงบ้างครับ
ลูกศิษย์ผมไม่เป็นมวยเลยแต่เป็นในแบบหมดฮะ
เป็นในแบบรอ
เป็นใน รูปหล่อหมดฮะ
เหมาะกับบ้านพี่มากเลย
นั่นแหละสงสัยดูหัวหน้าค่ายด้วยมั้ง
วิธีการสอนของของค่ายพี่เป็นไงครับ
ก็จริงๆแล้วค่ายพี่เนี่ยเป็นค่ายที่ใจดีแล้วก็สอนคือไม่ดุไม่อะไรนักมวยก็เลยพวกนักผู้เข้าแข่งขันก็เลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่
นี่แหละครับ สิบหก คนสุดท้ายจาก The Champ สวัสดีครับ โอ้โห กลิ่นกายและกล้ามเนื้อทั้งนั้นเลย คือยังไงรายการนี้เห็นบอกแต่ละคนเนี่ยไม่เคยต่อยมวยมาก่อนเลย เริ่มจากศูนย์
ผมผมเริ่มจากติดลบครับผม
คนนี้ดูจะหน่วยกล้ามดี
ครับผมก็เริ่มจากเคยเรียนมาบ้างครับผม
มันต้องมีเจ็บบ้าง มันต้องมีแบบว่าโหสมซานบ้างอ่ะ คุณโดนหนักสุดขนาดไหน
ก็บ้วนเสมหะมาเป็นเลือดครับผม
เคยโดนหนักสุดขนาดไหนอ่ะ
หนักสุดเลยครับ เหมือนตื่นมาแล้วโดนกระทืบอะครับ
เขามีเขามีแอบร้องไห้นะครับ ร้องไห้เพราะว่านี่แหละ เอ้ย
ไทยพูดเยอะแล้วครับ มีฝรั่งด้วยครับผม
ฝรั่งอยู่เป็นฝรั่ง
ใช่ครับ
สวัสดีครับ
มีเกลือในกระเป๋าด้วยนะครับ
แล้วผลไม้ฝรั่งประเทศไหน
เอ่อชิลีครับ
ชิลีทำไมถึงมาต่อยมวยไทย
เอ่อ because I I like it ชอบครับ
นี่พูดไทยอยู่เลยไหนๆวันนี้อยู่ด้วยกันแล้วนะฮะ เชิญชวนคุณผู้ชมนะครับให้มาเชียร์เรามาลุ้นเราแล้วก็มาดูรายการเราหน่อยดีกว่าครับ
ก็มวยไทยเป็นวัฒนธรรมที่ดีของประเทศไทยนะครับก็เลยอยากให้ช่วยช่วยรักษาวัฒนธรรมนี้ไว้ช่วยกันติดตามรายการนี้นะครับ เป็นรายการที่ดีสำหรับเยาวชน ก็ชมกันเยอะๆนะครับ
ครั้งแรกในประเทศไทยครับกับเรื่องราวเรียลิตี้ของการปั้นนักมวยหนึ่งคนติดตามกันให้ดีรับรองว่ามันสะใจแน่ครับกับ The Champ ลาไปแล้วสวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Isuzu D-Max ใหม่ Super Daylight
ขอบคุณพระต่อด้วยนะคะ รับรองว่าสนุกแน่นอนค่ะ รอติดตามกันได้คืนนี้เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาทีนะคะ